สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องพลอยในช่อง YouTube Ford by Ploy นะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องพลอยก็อยู่กับเจ้า Everest นะคะ รุ่นนี้ค่ะจะเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะขับเคลื่อนสองล้อมาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบหก สปีดค่ะ แล้วก็ความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ ก็คือเพิ่ม PACKAGE ค่ะ มี PACKAGE ที่ได้เหมือนกับตัวท็อปเลย ราคาจัดจำหน่ายคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดพัน บาท เพิ่ม PACKAGE ห้าหมื่นแปดพัน นะคะคันนี้นะคะเป็นสีขาวมุกจะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะชุดแต่งนะคะ เรามาพร้อมกับชุดแต่ง Victor นะคะ ชุดแต่งจะเป็นยังไงน้องพลอยพามาชมกันเลยค่ะสำหรับทางด้านกระจังหน้านี้เราได้มีการเปลี่ยนนะคะ เป็นฟอนต์อักษร Ford F O R D สีดำเงานะคะ มาพร้อมกับไฟสามดวงที่กระจังแบบนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับอะคริลิกนะคะ ที่ฝากระโปรงอันนี้จะเป็นเดิมๆจากโรงงานมาให้ค่ะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ ที่มี Daylight เป็นตัว C ค่ะ เราได้มีการติดครอบไฟหน้าเพิ่มเติมเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันค่ะสำหรับชุด Victor นะคะ เราได้ครอบชิ้นนี้เข้าไปทั้งชิ้นนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะคะ นี่เลยเราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีขาวและตัดขอบดำหรือว่าสีดำแบบทั้งชิ้นอย่างนี้เราก็จัดให้ค่ะสำหรับ PACKAGE เพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะคะ จะมีกล้องหน้าอยู่ทางด้านนี้เลยนะคะ แล้วก็ PACKAGE จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์หน้ามาให้ด้วยค่ะ เรามาดูกันที่ด้านข้างนะคะสำหรับด้านข้างนะคะอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นคิ้วล้อนะคะ ขนาด สี่ นิ้วนะคะ ก็จะเป็นเซ็ตของ Victor นั่นเองค่ะ และแม็กยางค่ะ ตัวนี้จะเป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า ค่ะ อันนี้จะเป็นแม็กเดิมๆนะคะ จะเป็นสีดำสวยๆแบบนี้มาให้เลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ จะเป็นแบบ สองจุดศูนย์ เทอร์โบเดี่ยวค่ะ แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ แล้วก็ตัว PACKAGE นะคะ ก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ กล้องข้างก็จะอยู่ทางด้านนี้นั่นเองค่ะ หูกระจกอันนี้จะเป็นเดิมๆอยู่แล้วนะคะ จะเป็นสีดำมาให้ค่ะ และในส่วนของ PACKAGE อีกอันนึงนะคะ ก็จะมีตัว blind spot ที่หูกระจกนั่นเองค่ะ ถ้ามีรถเข้ามาทางด้านท้ายนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ไฟนะคะ สีเหลืองขึ้นให้นั่นเองค่ะ เราติดเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของเบ้ารองมือเปิดค่ะ แล้วก็มือจับอันนี้เป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ จะเป็นแบบ Smart Keyless นะคะ สามารถ touch เพื่อเป็นการล็อกรถ แล้วก็สอดมือเพื่อเป็นการปลดล็อกรถได้ค่ะ อันนี้เราได้มีการ wrap นะคะ
หลังคาครึ่งคัน
ไปเลยค่ะ ก็จะ wrap เป็นดำเงานะคะ คันนี้ก็จะเป็นสีดำเงาต่างๆนั่นเองค่ะ มีติดที่ครอบนะคะฝาถังน้ำมันมาให้ด้วย สำหรับไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ signature นะคะ จะเป็นขีดๆแบบนี้เลย เราก็ได้มีการติดครอบเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนั่นเองค่ะ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัวสเกิร์ตท้ายนะคะ ก็จะมีท่อนะคะ เป็นแบบนี้มาให้นั่นเองค่ะเป็นของ Victor เช่นเดียวกันนะคะ มีมาสวยๆบึกบึนแบบนี้เลยนะคะสำหรับฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าค่ะ เปิดได้ถึงสี่วิธีเลย กดปุ่มได้นะคะกุญแจรีโมทหรือว่าคอนโซลได้หมดนะคะแถวสองแถวสามสามารถพับเรียบแบบนี้ได้เลย วิธีการปรับก็ง่ายๆนะคะ เวลาขึ้นมาเราก็ดึงแค่นี้เลยค่ะ เวลาเอาลงนะคะ เรายกสลักแบบนี้ขึ้นค่ะ แล้วก็ปล่อยได้เลย แบบนี้เลยนะคะ ใช้งานง่ายมากค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยพาไปดูที่ถังแถวหน้านะคะ เรามาอยู่กันที่ภายในนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะคะ เข้ารูปค่ะคู่หน้าเลยคู่หน้าจะเป็นไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ และในส่วนของ PACKAGE ค่ะ เราได้เพิ่มนะคะ ขนาดหน้าจอค่ะจาก สิบ นิ้วเป็น สิบสอง นิ้วนะคะ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาชัดๆ แบบนี้เลย รุ่นนี้นะคะจะมี Wireless Charger มาให้นะคะ มีที่เสียบ Type A Type C มาพร้อมกับหัวเกียร์แบบ หก สปีดนะคะ เบรกมือเป็นไฟฟ้าค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยปรับได้ สี่ ทิศทางนะคะ ลงขึ้นดึงเข้าถอยออกได้เลยค่ะ แล้วก็เราเพิ่มนะคะ ในส่วนของ PACKAGE จะเป็น Cruise Control เป็น Adaptive Cruise Control นะคะ ก็คือชะลอความเร็วตามคันหน้าเพิ่มให้นะคะ อันนี้ชะลอจนถึงจุดนิ่งเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรับชมนะคะเจ้า EVEREST Sport Package คันนี้นะคะ เราตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ ลูกค้าดาวน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะเราให้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีค่ะ หรือว่าจะเลือกรับชุดแต่งแบบนี้รอบคันได้เลยนะคะ ท่านไหนสนใจสามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกหกสอง สี่หนึ่งหกเก้า นะคะ หรือว่าจะเป็นในไลน์ที่ พี โอ วาย เอ็กซ์ โอ อาร์ ดี ค่ะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ